สวยไหมคะ ซ้อมมา2 เดือนค่ะ
บันดาลให้ หทัยสมปรารถนา
สาวขายิ้มหน่อยค่ะ
ดลจิตอิเหงา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมาเมตตาช่วยคิดอุ้มชูขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ ให้องค์พระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอ อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอย่างเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์พระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ เล่มหนึ่งเทียนพระเด่นบุษบา ปักลงตรงหน้ามงโกศ เล่มหนึ่งเทียนอิเหนาสุริยวงศ์ ปักลงเบื้องขวาเทวี เล่มหนึ่งเทียนท้าวจรกา อยู่เบื้องซ้ายบุษบามารสี เทียนทองทั้งสองเล่มนี้ ขอจงเป็นที่เสี่ยงทาย ข้าองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิง ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยพระเด่นดาลี รักอยากเพื่อแฟงดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ประดิษฐ์มนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเพียงที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ อ้าองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยพระเด่นธานี รักอยากเพื่อแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ประดิษฐ์มนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเพียงที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ